สวัสดีครับ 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 FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับชาว YouTube ด้วยนะครับ วันหยุดยาวครับ หลังฝนตกเมื่อวาน เข้าพรรษาฝนตกทั้งวัน วันนี้เลยมาดูบรรยากาศ ที่สวนนะครับ บ้านสวนอัชราครับ สวนครูฝนครับ วันนี้ก็เลยพา พี่ปื้มน้องโปรดด้วยนะครับ มาดู อัปเดต กระท่อม โครงการ 8 ปีนะครับ กระท่อมหลังนี้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ จากเดิมครับ อ๋อก็มีนิดหน่อย นะครับ เห็นต้นไม้อยู่หลายต้นอยู่ แต่ยังไม่ได้ลงดิน อ้าวนุ่นใครพี่ปื้มน้องโปรด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเร็ว มาทำอะไรกันครับวันนี้
มาอยู่สวนครับ
<laughs> มาอยู่สวน นี่ครับ กระดึบกระดึบทีละนิดทีละนิดครับ ครัวยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จครับเคาน์เตอร์ยังไม่มี นะครับ อันนู้นกระท่อมครับ กระท่อมลุงนงครับ เจ้าของกิจการเรืองแสงนะครับ อันนู้นของลุงนายครับลุงนายป้ากุ้งนะครับ เจ้าของกิจการพรชัยก่อสร้างนะครับ กล้วยก็ได้กินอยู่ มะม่วงก็ได้กิน ฝรั่งยังไม่ได้กิน มีทุกอย่างครับอย่างละต้นครับเงาะ มังคุด ปะเขียบละมุด อันนั้นลองกอง มีหมดมีหมด แต่ยังไม่ทันได้กิน โควิดครับอยู่สวนดีกว่า อันนี้ล้อมตาข่ายนะครับ ล้อมตาข่ายให้เป็ด มีเป็ดอยู่ 5-6 ตัว มีไก่ไข่อยู่ 5-6 ตัว มีไก่พื้นเมืองอยู่ หลายตัวแต่โดนหมากัดไปหลายตัวเหมือนกัน ที่เหลือก็จะเป็นหนู ก็มีหลายรุ่นนะครับ ในกระชังนี้ก็มีกบนะครับของ พ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่แพง พ่อครูเอนะครับ พ่อครูเอพ่อตาเสียตินนั่นแหละครับเอากบมาให้คู่หนึ่ง ก็อยู่ในกระชังนี่แหละครับดูซิว่ามันจะออกลูกออกหลานไหม ส่วนในสระนี้ก็มี ปลาดุกครับ เป็นดุกบิ๊กอุย เลี้ยงอย่างเดียวครับไม่กล้ากินครับเพราะมันตัวใหญ่เกิน บรรยากาศดีครับนู่นครับครึ้มมาอีกแล้วครับวันนี้ก็ไม่น่าจะพลาด น่าจะลงอีก ครับก็มาอัปเดตกระท่อมให้ดูนะครับก็ พอได้หลบแดดหลบฝนอยู่ครับ นู่นเจ้าของกระท่อมวิ่งไปวิ่งมานู่นแหละ ไม่มีแดดก็วิ่งได้ นะครับอยู่สวน ห่างไกลชุมชนหน่อย คนไม่เยอะมีแต่คนในครอบครัวโคลนโคลนโคลน ก็หายใจได้เต็มปอดหน่อยครับ กล้วย น้อยหน่ามะม่วง ฝรั่ง ครับ วันหยุดยาวๆครับพักผ่อนอยู่กับสวน เอาแดดมาแล้วลูกพี่โปรด ขึ้นกระท่อมเลยไปแดดร้อน นานๆอัปเดตให้ดูทีครับความคืบหน้าของกระท่อมบ้านสวนครูฝนนะครับสวนอัชรา นะครับ ก็ ไม่ได้ไปไหนครับช่วงโควิด ทำงานวนไปอยู่ ศูนย์กักตัว เจ้าหน้าที่เฝ้าศูนย์กักตัววนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับส่วน คลิปอื่นๆก็ช่วงนี้ก็ขาดหายไปบ้างครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆมีคลิปดีๆก็จะพยายามหาลงให้ บรรดา FC บรรดาชาว YouTube ได้ดูกัน บ่อยๆ กันลืมครับ
ไม่เห็นมีเลยแดด
ได้ข่าวว่าครูเอจะเอาไก่อะไรนะ ไก่แจ้ ไม่รู้ตาแพงจะจับได้ไหมนะครับว่าจะเอามาให้คู่หนึ่ง เอามาเลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงดูเล่นไปเรื่อยๆ ไก่แจ้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ว่างๆอัปเดตมาให้ดู ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับก่อนพี่โปรดสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ